สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับชนอีกแล้วนะคะ ชนก็มีไอเดียดีๆนะคะ ของการมีจักรไว้ติดบ้านมาฝากกันอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ชนก็จะมีนี่เลยค่ะ เป็นยางรัดผมนะคะทรงโดนัทน่ารักน่ารักมาฝากค่ะ แบบจะเป็นหูกระต่ายแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นทรงโดนัทธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งจะบอกเลยค่ะว่าเย็บตามไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็สำหรับนะคะคุณแม่นะคะที่มีลูกสาวนะคะน่ารักน่ารักเนี่ยสามารถนะคะที่จะเย็บนะคะ ให้คุณลูกสาวได้เลยนะคะ รับรองว่าคุณลูกสาวต้องปลื้มแน่นอนค่ะ แล้วก็สำหรับนะคะสาวกงาน DIY นะคะ ก็สามารถที่จะเย็บนะคะ แจกเป็นของขวัญให้เพื่อนๆนะคะ หรือว่าแจกสำหรับให้คนรู้จักนะคะก็ได้ รับรองเลยค่ะว่าคนที่ได้รับเนี่ยก็ต้องปลื้มแน่นอนค่ะ แล้วก็สำหรับนะคะในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ยางรัดผมเนี่ยเราก็สามารถนะคะเย็บนะคะสร้างรายได้เสริมได้ด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะมาเย็บนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าวันนี้เรามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะคะสำหรับการเย็บยางรัดผมอะค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาเริ่มขั้นตอนแรกนะคะ ในการเย็บกันเลยค่ะ นั่นก็คือจะเป็นขั้นตอนของการนะคะตัดแบบนะคะสำหรับแบบนะคะที่ชนได้สร้างไว้นะคะ จะมีทั้งหมด 3 ไซส์นะคะ ก็จะเป็นแบบไซส์เล็กกลางใหญ่นะคะ ก็คือจะเป็นพื้นฐานนะคะที่เราสามารถสร้างแบบไว้นะคะ เก็บไว้นะคะ ไว้สำหรับเย็บหลายๆชิ้นได้เนาะแล้วก็เวลาตัดผ้าตัดแบบอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ง่าย ชิ้นแรกนะคะที่ชนสร้างนะคะ ก็จะเป็นไซส์ L นะคะไซส์ L เนี่ยก็คือจะเป็นไซส์ขนาดที่ใหญ่สุดนะคะ แต่จริงๆเนี่ยจะบอกเลยว่า ยางรัดผมเนี่ยมันไม่ได้มีขนาดที่ตายตัวเนาะการสร้างงาน DIY หรือการสร้างสรรค์ชิ้นงานพวกนี้มันเหมือนเราสามารถใช้ความคิดของตัวเอง หรือใช้ความชอบของตัวเองอะค่ะลงไปได้เลย เราจะสร้างแบบขนาดที่เราแบบว่าชอบ หรือว่าเราจะสร้างขนาดที่เขากำลังนิยมอยู่อย่างเนี้ยค่ะได้หมดเลยนะคะ ขนาดที่ชนสร้างมาวันนี้ก็จะเป็นแบบขนาดพื้นฐานนะเนาะก็คือจะเป็นไซส์อย่างไซส์ L ไซส์ใหญ่สุดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นความยาวนะคะจะอยู่ที่ 16.5 นิ้ว ความกว้างนะคะ ก็จะอยู่ที่ 4 นิ้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตรงส่วนของโบหรือหูกระต่ายนะคะ ก็เป็นความยาวเนาะ12 นิ้วนะคะ แล้วก็ความกว้างที่ใหญ่สุดนะคะ ก็คือจะอยู่ที่ 2.5 นิ้วนะคะ การสร้างหูกระต่ายเนี่ยถามว่าบางคนยังบอกว่ายากไหมไม่ยากค่ะ ก็คือเราวาดเป็นกรอบสี่เหลี่ยมก่อนค่ะ แล้วก็สร้างแบบแค่ข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งเราก็พับทบไปอะค่ะ แล้วก็วาดตามอีกซีกหนึ่งได้เลย จากนั้นเนี่ยก็คือไซส์พวกนี้ค่ะ ไม่จำเป็นว่าต้อง ตามตัวอย่างเป๊ะนะคะ จะเล็กจะใหญ่กว่านี้ได้หมดเลยค่ะ หรือจะสั้นจะยาวกว่านี้ได้หมดเลยค่ะ เพราะพวกนี้อย่างที่บอกค่ะว่ามันเป็นงานแบบเหมือนแนวคิดสร้างสรรค์นะคะ ก็คือทำตามที่เราชอบได้เลยค่ะ เราก็มาเริ่มขั้นตอนนะคะ การนำแบบนะคะ วางตัดลงบนตัวผ้าค่ะ ก็คือใช้แบบไซส์ L นะคะ วางกับผ้าด้านผิดนะคะ หรือผ้าด้านในเนาะ วางลงไปนะคะในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลย ก็คือวางปุ๊บนะคะ เราจะใช้ชอล์กเขียนผ้า ตีเส้นรอบเลยค่ะ เราก็จะได้นะคะตัว ชิ้นของตัวยางรัดผมนะคะ มา1ชิ้น ส่วนตัวชิ้นที่เป็น หูกระต่ายหรือว่าโบนะคะ ก็จะเป็นตัวแบบชิ้นนี้นะคะ วิธีการวางผ้านะคะ ก็จะวางไว้เหมือนตัวยางรัดนะคะ เราจะใช้เป็นผ้านะคะ2ชิ้นประกบเข้าหากัน วิธีการวางนะคะก็คือเราใช้ผ้านะคะที่เป็นด้านถูกพับทบค่ะ เข้าหากันแบบนี้ พับให้ได้ขนาดของตัวแบบอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้นะคะชอล์กเขียนผ้านะคะ วาดโดยรอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงแบบเนี่ย ตรงกลางของตัวหูกระต่ายนะคะ ก็จะมีเป็นตำแหน่งนะคะที่เราเว้นไว้กับผ้านะคะ ก็คือประมาณ นิ้วครึ่งนะคะ ให้เรานะคะขีดมาร์กตำแหน่งไว้ จะได้รู้ตำแหน่งนะคะ เสร็จแล้วอะค่ะ เดี๋ยวเราก็มาตัดนะคะ ตัวชิ้นงานออกมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวชิ้นหูกระต่ายนะคะ ตัดออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นของตัวแบบยางรัดผมนะคะ สองชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นตัวชิ้นที่เราได้ตัดเสร็จมาเรียบร้อยนะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นหูกระต่ายนะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นตรงส่วนของยางรัดผมนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการเตรียมจักรเย็บนะคะ หลักๆเลยเนี่ยก็เลือกสีได้นะคะ ให้เหมาะกับตัวสีของเนื้อผ้าแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็เข็มที่ชนใช้วันนี้ก็จะเป็นเข็มเย็บผ้านะคะ Universal เบอร์ 80/12 นะคะ ก็คือเข็มเย็บผ้าคอตตอนทั่วไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มร้อยด้ายนะคะ กอกระสวยกันก่อนเลยค่ะ วันนี้นะคะลายที่สำหรับการเย็บยางโดนัทเนี่ยก็เราจะใช้เป็นลายเส้นตรงธรรมดานะคะ แล้วก็ความถี่ห่างก็ประมาณปกติเลยค่ะ 2.5 หลักเข็มก็ใช้หลักเข็มตรงกลางได้เลยนะคะ ความตึงด้ายนะคะ ก็ใช้ประมาณเลข 4 ได้เลยนะคะ เป็นความตึงด้ายมาตรฐานได้เลยค่ะ ลายนะคะก็คือจริงๆก็คือเปิดเครื่องอะค่ะถ้าเป็นระบบจักรระบบคอมพิวเตอร์ก็เย็บได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นระบบ mechanic เนี่ยก็ตั้งค่าตามที่ชนแจ้งไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเย็บนะคะ ตรงตัวชิ้นงานที่เป็นยางตัวยางรัดผมกันนะคะ ก็คือเรานำนะคะตัวผ้า ที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ผ้าด้านถูกนะคะ ประกบเข้าหากันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้วัดนะคะจากริมด้านบนลงมาประมาณ2นิ้วนะคะ แล้วก็ทำเครื่องหมายไว้แบบนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะก็วัดลงมาค่ะ เท่ากันเลย เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเย็บนะคะ จากจุดที่เรามาร์กไว้นะคะ ก็คือนำตัวยางรัดผมใส่เข้าไปในตัวจักรแบบนี้ค่ะ หลักการของชนนะคะ ชนจะใช้แบบง่ายๆเลยค่ะ ก็คือใช้แนวริมตีนผีนะคะ กับตัวริมผ้านะคะ วางให้มันขนานกันค่ะ เราจะเย็บนะคะ จากจุดที่เรามาร์ก จุดไว้เมื่อกี้ลงมาสักประมาณ1เซนนะคะ แล้วก็กดปุ่มย้ำถอยหลัง กลับไปจุดเดิมนะคะ ที่เราเริ่มต้น แล้วก็ วิ่งนะคะ ต่อมาได้เลย เราก็เย็บนะคะ จนไปถึงจุดที่เรามาร์กไว้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ให้กดปุ่มย้ำถอยหลังเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะมาเย็บนะคะ ชิ้นที่2ก็คือจะเป็นชิ้นหูกระต่ายนะคะ ก็คือเหมือนเดิมค่ะ เราจะเริ่มเย็บนะคะ จากจุดที่เรามาร์กเว้นช่องไว้นะคะ เพื่อกลับผ้าเนาะแล้วก็วาง ให้ตรงเส้นนะคะ ที่เราวาดแบบไว้ เย็บมาเริ่มต้น1เซนแล้วก็หยุดแล้วก็ย้ำถอยหลังก่อนนะคะ เราเย็บมาค่ะ ก็มาถึงจุดนะคะ ที่เรามาร์กไว้ แล้วก็หยุดแล้วก็กดปุ่มย้ำถอยหลังอีกเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาตัวชิ้นงานออกมาได้เลยค่ะ ชิ้นหูกระต่ายที่เราเย็บเสร็จมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาตัดนะคะ ตัวผ้านะคะ ด้านข้างออกนะคะ เราจะตัดนะคะ จากเส้นที่เราเย็บเนี่ยออกไปสักประมาณ1เซนโดยรอบค่ะ พอเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีตรงส่วนที่เป็นชิ้นงานที่มีความโค้งนะคะ เวลาที่เรากลับออกมาเนี่ยชิ้นงานพวกนี้ค่ะ ถ้าเราไม่คลิปก่อนนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนผ้ามันล้างอยู่ด้านในอะเนาะก็คือเวลากลับออกมามันก็จะไม่เรียบไม่เนียนสวยอะค่ะ ให้เราใช้ปลายกรรไกรนะคะ คลิปโดยรอบนะคะ ห่างกันสักประมาณ1เซนนะคะ ระวังห้ามโดนตัวเส้นด้ายที่เราเย็บนะคะ ตรงปลายแหลมของหูกระต่ายนะคะทั้งสองด้านตัดทิ้งเลยค่ะ แล้วก็คลิปไปอีกเลยค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ ตัดทิ้งเลยค่ะ ตรงช่วงที่เราเว้นไว้กลับนะคะไม่ต้องคลิปนะคะก็คือคลิปเฉพาะโดยรอบนะคะจากเส้นที่เรามาร์กไว้นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมากลับนะคะตัวชิ้นผ้าด้านในออกมาค่ะเราก็จะใช้นะคะเป็นตัวกลับไส้ไก่นะคะ วิธีการนะคะเราก็จะใช้ตัวกลับไส้ไก่เนี่ยเสียบไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ดันผ้านะคะออกไปอย่างนี้ ไปตรงช่องที่เราเว้นไว้ค่ะ แล้วก็ใช้ที่กลับไส้ไก่นะคะค่อยๆดันตัวเนื้อผ้าค่ะให้มันออกมาให้หมดค่ะพอเสร็จอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะให้เราทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันค่ะก็คือใช้ตัวกลับไส้ไก่นะคะดันไปตรงนี้นะคะแล้วก็ไปตรงช่องเดิมที่เราเว้นไว้เหมือนเดิมเลยค่ะแล้วก็ใช้ที่กลับไส้ไก่ค่อยๆดันตัวเนื้อผ้าออกมาให้หมดค่ะ เราก็จะได้หูกระต่ายนะคะที่กลับออกมาเรียบร้อยแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวตรงรูที่เราเว้นไว้นะคะเราก็จะมาสอยปิดกันค่ะวิธีการสอยก็ใช้ตะเข็บสอยซ่อนได้ปกติเลยค่ะ สอยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผูกปมมัดไว้ธรรมดาได้เลยค่ะ การใช้ตัวกับไส้ไก่ง่ายๆนะคะเขาจะมีเป็นตัวรอยบากไว้ตรงกลางอย่างนี้นะคะให้เราเสียบเข้าไปในช่องของตัวเนื้อผ้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็กดไว้นะคะจริงๆถ้าจะให้มันหลุดเลยเนี่ยก็คือต้องจับตัวผ้าค่ะกับตัวร่องให้มันยึดไว้แบบนี้ค่ะแล้วก็ค่อยๆดันเข้าไปค่ะ พอเสร็จปุ๊บเราก็ดึงตัวผ้าชิ้นในออกมาได้เลยค่ะเสร็จแล้วให้เรานำตัวปลายผ้าทั้งสองข้างนะคะมาเย็บเชื่อมต่อกันการเย็บเนี่ยจะบอกเลยว่าถ้าเย็บอะค่ะให้ดูลักษณะของการพับดีๆนะคะดูจากสันแนวที่เราเย็บไว้อย่างนี้ก็ได้แล้วพับครึ่งเข้ามาอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะบางคนเนี่ยบิดอย่างนี้ก็มีค่ะพอเย็บต่อกันมันออกมามันก็จะไม่สวยใช่ไหมคะเราก็ต้องเสียเวลาเลาะอีกฉะนั้นเนี่ยการเย็บอะค่ะพอเราจะเย็บเพื่อจะมาประกบกันเนี่ยเอาสันเย็บอย่างนี้ค่ะแล้วก็พับครึ่งอย่างนี้แล้วก็จับค่ะปลายผ้าทั้งสองด้าน ออกมาแบบนี้ค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ จับออกมาแบบนี้ แล้วก็ถ้าจะให้ดีนะคะมือใหม่ก็กัดเข็มหมุดก่อนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าคนที่เย็บเก่งอยู่แล้วก็สามารถไปวางเย็บได้เลยค่ะเย็บต่อกันนะคะก็คือจับตรงส่วนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาเย็บนะคะเป็นแนวเส้นตรงนำชิ้นของตัวยางรัดผมใส่เข้าไปในตัวจักรได้เลยค่ะใช้หลักการเดิมนะคะก็คือใช้ริมตีนผีนะคะกับริมผ้านะคะให้ตรงกันเหมือนเดิมนะคะ เย็บมาสัก1เซนค่ะแล้วก็หยุดแล้วก็ย้ำเดินหน้าถอยหลังก่อนค่ะ ตรงส่วนของการเชื่อมต่อเนี่ยจะบอกว่ามันก็จะค่อนข้างจะเย็บให้ตรงค่อนข้างจะยากกันเนาะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเย็บมาค่ะเย็บเป็นช่วงสักประมาณนิ้วครึ่งอย่างนั้นแล้วก็หยุดแล้วก็จับชิ้นงานดึงออกมาใหม่ก่อนค่ะเพราะว่าการเย็บที่เป็นวงกลมหรือเย็บลักษณะที่มันไม่ได้ตรง 100% เนี่ยเราจะแบบเย็บยาวๆเลยไม่ได้นะคะก็ต้องจับตัวเนื้อผ้าให้มันตรงไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็เย็บนะคะ พอเราเย็บมาจนสุดแล้วนะคะก็อย่าลืมย้ำเดินหน้าถอยหลังเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็เอาตัวชิ้นงานออกจากตัวจักรได้เลยค่ะ เย็บเสร็จแล้วนะคะก็ให้เราดึงนะคะตัวชิ้นงานเข้าไปแบบนี้ค่ะก็จะได้เป็นวงกลมมาแบบนี้ค่ะรอยต่อนะคะด้านนี้ก็จะเป็นช่องนะคะที่เราเว้นไว้เมื่อกี้เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาใส่ยางยืดกันเลยค่ะวิธีการกะยางยืดนะคะจริงๆจะบอกเลยว่าความแน่นของยางยืดเนี่ยถ้าเป็นพื้นฐานเบสิกเลยเนี่ยก็คือเอาความยาวของตัวแบบเนาะลดลงไปสักประมาณ 5-6 นิ้วเลยค่ะแต่ถ้าเป็นลักษณะของความชอบเราก็สามารถเอายางรัดผมอะค่ะมาลองรัดตรงข้อมือ แล้วลองดึงได้นะคะว่าเราจะใช้ประมาณไหนเนาะความแน่นของยางยืดนะคะเราสามารถที่จะกะเองนะคะได้เลยเนาะหรือวัดตามที่เราชอบได้เลยนะคะอย่างของชนเนี่ยชนก็จะกะด้วยข้อมือค่ะแล้วชนก็ลองดึงดูอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็กะไว้แล้วก็ตัดที่เราต้องการได้เลยค่ะหรือถ้าจริงๆอะค่ะลองมองแบบลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือพับยางรัดผมไม่ได้ครึ่งหนึ่ง ยางยืดก็จะได้ออกมาประมาณไซส์ของครึ่งหนึ่งของตัวแบบของเราด้วยค่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาสอดยางยืดเข้าไปนะคะชนจะเลือกใช้เป็นตัวเข็มกลัดนะคะวันนี้ เพราะว่าจะง่ายหน่อยเอาเข็มกลัดนะคะเสียบเข้ากับตัวยางยืดค่ะอีกด้านหนึ่งนะคะเราก็จะใช้นะคะตัวเข็มหมุดเนาะ กลัดยึดไว้นะคะก่อนเลยก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเอาตัวเข็มกลัดนะคะสอดเข้าไปในตัวชิ้นงานค่ะ ก็จะได้มาเป็นลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็ดึงออกมา เอาตัวเข็มกลัดออกได้เลยค่ะอีกด้านหนึ่งนะคะดึงเข็มหมุดออก ถ้าเป็นยางเส้นเล็กอย่างนี้ค่ะง่ายหน่อยก็คือเราจับแล้วเราสามารถมัดอย่างนี้ได้เลยแต่ถ้าเราเลือกยางนะคะที่มีขนาดเส้นใหญ่กว่านี้เราสามารถที่จะวาง แล้วก็เย็บด้วยจักรนะคะต่อกันได้นะคะ อันนี้ก็จะง่ายหน่อยชนจะใช้เป็นกระหมวดปมนะคะ แล้วก็ดึงเข้าไปอย่างนี้ค่ะ พอเราได้นะคะ ชิ้นงานที่ใส่ยางยืดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะมีตรงส่วนที่เราเว้นไว้เห็นไหมคะเราก็มาสอยปิดเหมือนเดิมเลยค่ะด้วยตัวเข็มมือได้เลยค่ะ พอสอยมาจนถึงตำแหน่งนะคะที่จบแล้วนะคะ ก็กระหมดปมนะคะ หรือว่าผูกปมได้เลยค่ะ ตัวชิ้นของยางรัดผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ชนนะคะ จะเอาตัวหูกระต่ายนะคะ มาผูกติดกับตัวยางรัดผมนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ มันจะเป็นเทคนิคเหมือนเราซ่อนรอยปกปิดนิดนึงนะคะ ก็คือเราจะเอาตรงส่วนที่เราสอยผิดรูสอดนะคะตำแหน่งของหูกระต่าย แล้วก็รัดนะคะ ตรงส่วนที่เราสอยปิดรูไว้เมื่อกี้ จับอย่างนี้ แล้วก็มัดผูกอย่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็จัดแต่งนะคะ หูกระต่ายให้ออกมาสวยงามนิดนึงค่ะ นี่เราก็จะได้ยางรัดผมนะคะ ทรงหูกระต่ายนะคะ แบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักเลยค่ะ คลิปนี้นะคะชนก็อยากให้ทุกคนนะคะนำวิธีการนะคะ เย็บยางรัดผมที่ชนได้สอนไปนะคะ ลองนำไปเย็บตามดูนะคะ ไม่ว่าจะเย็บนะคะ ให้คุณลูกสาวนะคะ เย็บใช้เองนะคะ หรือว่าจะเป็นเย็บแจกเพื่อนๆนะคะ หรือว่าจะเย็บเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้เนี่ยก็ลองทำตามกันดูนะคะ รับรองค่ะว่าไม่ยากค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ หรือว่ามีข้อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อเราได้นะคะทาง Facebook นะคะ Bernina Thailand นะคะ หรือว่าจะเป็น Line แอดนะคะ Bernina Thailand ก็ได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะ คลิปดีๆนะคะ อย่างนี้ได้ที่ช่องทางนะคะ YouTube นะคะ Bernina Thailand ของเราได้ด้วยค่ะสำหรับนะคะวันนี้นะคะชนก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วก็คลิปต่อๆไปนะคะ ชนมีอะไรดีๆมาฝากอีกก็อย่าลืมติดตามกันอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ